สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ มาเล่นเรื่องโอผลไม้นะครับ ก็ทำคลิปยาววันนี้ก็ <coughs> คือเดี๋ยวอธิบาย รายละเอียด ให้พอได้เข้าใจกันนะครับก็แต่ว่าจริงๆวิดีโอก็มีอยู่แล้วแต่ว่า อธิบายรายละเอียดไว้ ยาวๆนะครับ เพื่อนก็เข้าไปเลยติด playlist ได้นะครับจบคลิปนี้ก็เข้าไปได้เลยอันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือห่อผลไม้แต่ว่าไม่ใช่ยางล็อกตุ้งนะครับ กระจายกลไกตัวนี้ ก็ใช้เชือกก็คือใช้ได้กับตุ้งทุกชนิด นะครับทุกชนิดทุกแบบ ตุ้งดำตุ้งผุยตุ้งแบบมีหูอิ่ว จะจ่ายกลไกนี้ได้เม็ดนะครับ ก็ห่อผลไม้ได้ มากกว่า20ชนิดนะครับ สำหรับเปิดไม้ก็เดี๋ยวก็ต้องใช้ว่า วงขนาดนี้มันเล็กก็คือโอ้ได้หลายชนิดหรือ ผลไม้ลูกใหญ่ๆตรงอ้อแบบไหน ก็เดี๋ยวอธิบายฟังนะครับ ก็คือตอนตรงนี้ก็คือเราใส่แบบ พอไปลงสนามอ้อผลไม้จริงๆก็คือ เราใส่แก่ๆนี้ก็ได้เลยนะครับไม่ต้องเรียบร้อยถึงขนาดแต่ว่าสวยงามนะครับแบบนี้แบบสวยงาม แต่ว่าเราใส่แบบหยาบๆก็ได้นะครับแบบหยาบๆแบบ เบียวๆอยู่แบบนี้ก็คือ ก็โอ้ได้นะครับ คือแค่นี้ก็โอ้ได้แล้วแต่บางลูกที่ว่าเราเล่แล้วว่ามันโอ้ยากก็คือ ต้องใส่ให้มันเรียดๆนิดนึง เพื่อนๆต้องผลิตเองนะครับนี่ก็ตึงฤดูกาลเอาผลไม้แล้วก็ เพื่อนๆต้องผลิตเองนะครับ ก็คือรูปร่างกลไกลวดแบบนี้ก็เฉียกข้างหลังนี่เส้นนะครับ นี่เส้น สูงประมาณ2เมตรถึง7เมตร10เมตรก็ยังไหวนะครับ กระจายไม้ไปต่ออีกทีนะครับ นี่ก็รูปร่าง การทำงานก็คือดึงวันผลไม้นะครับ พอดึงแล้วก็เราปลดตัวนี้ก็มันจะรุดหายเลยนะครับ พอเราปลดข้างหน้าอีกหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ผลิตแบบนี้แล้วก็คือมัน สำหรับโอ้ผลไม้ตีต่ำก็คือเร็วมากนะครับโอ้ผลไม้ตีต่ำใช้กลไกแบบนี้ ก็เราก็แกะเอาไปเคี้ยว ลูกชมพู่เล็กๆ ขนาดหัวแม่โป้งแม่มือนะครับ ก็คือเคี้ยวก็แล้วก็คือมันจะติดไปลบ ไม่หลุดนะครับ ถ้าแบบยาง ปัดปิ้งไปถึงยางนิดเดียวนะครับ ก็คือยางมันจะขาดเร็วจะยืดนะครับ จะขาดจะย้วยหลุดง่ายนะครับ แต่ตัวนี้ 100% นะครับ ก็ตัวนี้ใช้ไม้ได้นะครับ ใช้เป็นไม้ แต่อันนี้ผมยืด PVC อันนี้ก็อ้อชมพู่นะครับ ลูกฝรั่ง ลูกฝรั่ง แต่บ้านเราเรียกฝรั่งนะครับ ก็ฝรั่งกิมจูนะครับ พอดีต้นมันสูงประมาณ 2 เมตรครึ่ง 3 เมตรนะครับ มันเป็นกิ่งใหญ่ ก็เลยไม่ตัด มันจะเป็นลูกดกมาก แต่ธรรมดาลูกฝรั่งนี้ก็คือเขาจะเลี้ยงกิ่งต่ำๆ นะครับ แต่บางทีก็ตัวนี้ช่วยเสริมได้นะครับ ช่วยเสริมได้ แต่สูงไปประมาณสัก 2 เมตรได้ ช่วยเสริมได้ ก็ตัวนี้เป็นอ้อลูกกระท้อนนะครับ อ้อลูกกระท้อน มันจะไม่เท่ากัน อ้อลูกกระท้อนก็คือ ก็อ้อลูกกระท้อนแล้วก็คือลูกชมพู่นะครับ ลูกชมพู่ ทับทิมจันทร์ ทับทิมสยาม ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เป็นพวง กะถุงขนาดพอดีนะครับ ก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือตอนนี้อยู่ที่สวนนะครับ ลูกพี่เอาไปอ้อลูกจำปาดะนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่บุงจะใหญ่หวา ถุงใหญ่หวา ก็คือพอดีพี่เขาเอาไปอ้อจำปาดะนะครับ เดี๋ยวบางทีผมจะไปเก็บภาพมาให้เพื่อนๆ แลนะครับ <coughs> คราวนี้ก็ได้ถึงอ้อจำปาดะไปแล้วนะครับ บุงจะใหญ่หวานี้ ก็ตัวนี้เป็นขนุนทุเรียนนะครับ ทุเรียนสายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ใหญ่ก็คือปรับตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้ แต่ผมเองไม่ได้ทดลองกับทุเรียนนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆ ทดลองแลอ้อกันสักลูกสองลูกสามลูกนะครับ ผมคิดว่าอ้อจำปาดะได้ผลดีมาก ก็ใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ แบบนี้ได้ผลดีมาก อ้อจำปาดะ แต่ทุเรียนมีหนามก็ ผมคิดแล้วก็ผมว่าน่าจะอ้อได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงดันอะไรที่ทำให้ถุงเล็กได้ ก็นี่คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆ ทดลองอ้อทุเรียนกันเลยนะครับ เพื่ออนาคตถ้าว่าอ้อได้ก็คือ 3 เมตร 4 เมตร ก็คือเราใช้ตัวนี้อ้อได้นะครับ เราไม่ต้องปีนต้นนะครับ แต่บางกรณีก็ขึ้นไปอ้อข้างบนก็ยังได้นะครับ ก็ทดลองให้เพื่อนห่อทุเรียนกันเลยนะครับนะ ก็ใช้กลไกแบบนี้ ในส่วนของการใช้กลไกที่ใช้ถุงนี้ ใช้เชือกนี้ก็ผมได้ลงวิดีโอไว้แล้วครับ ก็เพื่อนเข้าได้เลยนะครับ ที่เพลย์ลิสต์ กดเข้ามาช่องผม ตาคลิปนี้ก็คือกดที่รูปกระถาง ก็คือจะเข้าช่องของผมนะครับ เข้าช่องแล้วก็มีหน้าวิดีโอ มีหน้าแรก มีหน้าวิดีโอ แล้วก็มีหน้าของเพลย์ลิสต์ กระช่องเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับหรือว่าเป็นข้อมูล ก็เพื่อนกดไปที่เพลย์ลิสต์เลยนะครับ จะจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับนะ หมวดหมู่ก็คือผมก็ทำงานอยู่หลายสิ่งนะครับ ก็คือมีรายละเอียดจัดหมวดหมู่ไว้แล้ว เป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ คือถ้ากดมาที่ห่อผลไม้ก็คือประมาณ 10 วิดีโอนะครับ ก็ได้อธิบายไว้แล้ว ก็รวมถึงการผลิตนะครับ ก็ที่แหลงเรื่องห่อผลไม้นี้ก็คือมันถึงฤดูกาลพอดีนะครับ ก็บางทีเผื่อว่าเพื่อนมีจำปาดะ กะหนุนได้ก็พอห่อแล้วก็คือพอได้กินได้ขายนะครับ เผื่อมีกระท้อน ก็ไม่ยากนะครับ กลไกแบบนี้ ก็เพื่อนๆก็เปิดคำอะไรเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน ก็ประมาณ 7 นาทีนะครับ ก็เพื่อนๆช่วยแชร์ กดติดตามนะครับ เผื่อว่าบางทีเพื่อนๆไม่มีผลไม้ก็แต่ว่าแชร์ต่อไปให้กับคนที่มีผลไม้ ว่าช่วยกันแชร์ให้กระจาย ก็เพื่อว่ามูลค่าของผลไม้ของเรามันจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ จากที่ว่าลูกกระท้อนมีสักต้นหนึ่งก็ไม่ใครได้สนใจ ไม่ใครได้ห่อ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือที่ห่อได้ผลครับ ก็เอาตัวนี้เลยนะครับ คือได้ผลจริงนะครับ พอได้กินนะครับ ผมเองก็ปลูกไว้ประมาณ 40 ต้นนะครับ 40 ต้น 50 ต้นได้นะครับ แต่ว่า <coughs> 50 ต้น แต่ผมได้ออกแบบการจ้างงานไว้แล้วนะครับ ก็ทำถุงแบบนี้ห่อกระท้อนก็ประมาณลูกละ 2 บาทนะครับ ลูกละ 2 บาท ก็ผมได้ทดลองทำถุงเลยแล้วก็คือ ถ้าเราไปจ้างก็คือเขาจะทำได้วันละ 400 500 นะครับ ลูกละ 2 บาท ก็เรื่องคนที่ว่าไปห่อนะครับ ก็มีเพื่อนๆเด็กๆได้ก็ไปจ้างห่อลูกละ 2 บาทนะครับ เร่งเต็ม 2 บาทก่อนนะครับ จริงๆ 3 บาทก็น่าจะได้อยู่ ก็คือ 2 บาทนะครับ ค่าไปห่อ ก็โดยเฉลี่ยก็ผมไปทดลองทำมาแล้วก็คือ ถ้าวันหนึ่งสัก 400 600 น่าจะได้นะครับ ถึงที่เหลือก็มันเป็นกำไรของเรานะครับ ชาวสวน ยกตัวอย่างกระท้อนลูกละ 30 บาท ก็เราใช้แรงงานไปประมาณสัก ตีว่า 5 บาทนะครับ ที่เหลือ 25 บาทก็คือได้เรานะครับ ถึงถ้าเทียบเรื่องจำปาดะจะคุ้มค่ามากนะครับ คุ้มค่ามาก จำปาดะก็ลูกละ 70-80 50 อะไรประมาณนั้นนะครับ จะคุ้มค่ามาก ถึงถ้าแหลงถึงทุเรียน อันนี้กำไรมหาศาลเลยนะครับนะ แต่ว่าทุเรียนนี้ผมไม่ได้ทดลองนะครับ อันนี้ฝากให้เพื่อนทดลองห่อแลนะครับ คือถ้าเพื่อนๆใช้ถุงแบบนี้ขนาดใหญ่พอกับทุเรียนนะครับ ก็ห่อที่ต่ำๆ ที่ต่ำๆ ก็คือทดลองแลสักลูกสองลูกนะครับ ถ้าไม่มีผลกระทบอะไรแล้วก็คือพอทีหลังที่สูงก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ คือสมมติว่าถ้าสำเร็จ สำเร็จก็คือจะไปยาวนะครับ แหลงว่าจะได้กันเป็น 10 ปี 20 ปี 50 ปีกันไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จำปาดะ จำปาดะนี่ไม่ต้องปีนต้นไม่ใช่บันไดก็คือตัวนี้นะครับ มีกลไกที่พร้อมได้ผลจริงนะครับ จากที่ว่าของลูกพี่ผม จากที่ว่าผมไม่ได้สนใจเลยก็คือได้ขายนะครับ ได้ขายแล้วก็ได้ผลผลิตชัดเจนนะครับ คือห่อ 100 ลูกก็คือได้ทั้ง 100 นะครับ ไม่มีเน่าไม่มีเสียนะครับ <coughs> ก็เพื่อนกดติดตามแชร์คลิปนี้นะครับนะ ก็ให้เข้ามาแลเพิ่มเติม ผมยังมีเรื่องยางพารานะครับ ยางพาราก็คือมีเทคนิคพิเศษเล็กๆ น้อยๆ ปลูกพันพรือให้ต้นใหญ่ทั้งสวนนะครับ ก็เรื่องพืชผักสวนครัวหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ปลูกลงแปลง ก็มีเทคนิคพิเศษเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ถ้าว่าไม่ปลูกลงแปลงก็คือปลูกหน้าบ้านหลังบ้าน ปลูกแบบเป็นกระถาง ปลูกในกระถางได้ก็คือผมมีกระถางระบบที่ว่าใช้งานสะดวกนะครับ ไม่เลอะเทอะ ถ้าแหลงแล้วก็คือคุณสมบัติพิเศษ 20 ข้อนะครับ ผมได้ผลิตกระถาง มีระบบเก็บกักน้ำ ป้องกันมดหอยทาก จิ้งหรีดขึ้นทำลายนะครับ ก็ระบบน้ำหมุนเวียน ใช้แล้วไปเก็บที่เดิมนะครับ ก็คุณสมบัติพิเศษ 20 ข้อ พันพรือเพื่อนๆ กดเข้ามาแลเพิ่มเติมนะครับนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เรื่องยางพารา เพื่อนๆ เข้ามาแล มากวังแลกันสักนิดนะครับ ว่ามีเทคนิคพิเศษอะไร เพราะว่าเผื่อว่าเพื่อนๆ นี่ปลูกยางพาราปีนี้ อันนี้ก็เดือน 6 กำลังจะมา ก็มากวังแลก่อนสักนิด ก็คือมันจะไม่มียางต้นเล็ก อยู่ไปกับเราตลอดนะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับนะ ก็ให้เพื่อนแลเพิ่มเติม สวัสดีครับ